สวัสดีครับ ครูมนัสกำลังจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นจากอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นอุโมงค์หน้าพระลานตอนลงนะครับ มีบันไดเลื่อนนะครับ แต่อีกทางขึ้นฝั่งนี้จะไม่มีบันไดเลื่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเอ่อกำแพงรั้ว พระบรมมหาราชวังนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ฝั่งนู้นเป็นจุดที่สามนะครับ ฝั่งนี้เป็นจุดที่สี่นะครับ จะเป็นอุโมงค์ แล้วก็บริเวณนี้ก็ท้องสนามหลวงนะครับ จุดนี้เนี่ยก็จะประดับประดาไปด้วยน้ำพุนะครับ มีจุดน้ำพุแล้วก็มีเอ่อดอกไม้สวยงามมากนะครับ นี่คือท้องสนามหลวง เดี๋ยวเราจะพาตรงไปนะครับ ที่ทุกคนตรงไปเห็นก็จะเป็นท่าช้างนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็จะพาช้างไปอาบน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จุดนั้นเอ่อเราก็จะเรียกบริเวณนั้นว่าท่าช้างนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีช้างไปอาบน้ำแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นท่าเรือ มีทั้งเรือข้ามฟากนะครับ แล้วก็เรือโดยสารด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าพระลานนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ยังบางตาอยู่นะครับคุณผู้ชม